สบายแล้วหวัง พอเห็นใครตายก็มักพูดอย่างนี้แสดงว่ายังไม่เข้าใจชีวิตที่ถูกต้อง ชีวิตหมายถึงหนึ่งดวงจิตโยม ไม่ใช่หมายถึงรูปร่างหน้าตาที่เราเห็น หนึ่งชีวิตคือหนึ่งดวงจิต จิตของพวกเราไม่มีวันตายฝากโยมไว้ การละจากความเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าตายเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนภพ ละทิ้งสังขารแห่งความเป็นมนุษย์ไปจุติอยู่อีกหนึ่งภพ ดวงจิตที่ละจากสังขารแห่งความเป็นมนุษย์แล้วมีบุญมากย่อมไปสู่สุคติภพมีอะไรบ้างมีมนุษย์มีสวรรค์มีนิพพาน ดวงจิตที่ละจากสังขารแล้วมีบาปมากไปสู่ทุคติภพมีตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก วนเวียนใช้ชดใช้กรรมจนหมดอายุขัย ก็เวียนกลับมาเกิดอีกขึ้นอยู่ว่าจะมาเกิดเป็นอะไร พอเกิดมาหมดอายุขัยก็ตายไปอีกวกวนเวียนอยู่หนึ่งดวงจิตไม่มีวันจบสิ้น จนกระทั่งเมื่อใดเราพัฒนาจิตของเราให้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงได้เมื่อไหร่ที่เรียกว่าจิตของพระอรหันต์นั่นแหละ จิตของเราจะข้ามห้วงมหรรณพก็คือข้ามห้วงแห่งกฎของวัฏสงสารไปอยู่อีกหนึ่งแดนก็คือแดนพระนิพพาน สิ้นสุดพรหมจรรย์บาปก็เป็นโมฆะบุญก็เป็นโมฆะไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น ชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นอยู่ ตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลสยังต้องเกิดอีกทีนี้แหละโยมจึงจะเข้าใจว่าทำไมต้องทำบุญ ทำไมต้องบวชเนี่ยเพราะอะไร ความที่เราไม่เข้าใจชีวิตนั่นแหละเราจึงบอกว่าไม่มีเวลาเลยนั่นแหละเพราะเราไม่รู้จักชีวิตของเราที่แท้จริง เพราะฉะนั้นต้องขอฝากนะช่วยกันพ่อแม่ช่วยกันประคับประคองลูกหลานของตน ให้บวชให้ได้อย่างน้อยก็บวชในช่วงก่อนเข้าพรรษาและอยู่จำพรรษากันให้ได้3 เดือน เขาวางหลักสูตรการเรียนเอาไว้ครบสมบูรณ์ในช่วง3 เดือน โยมสุภาพสตรีที่เป็นสาวๆก่อนจะแต่งงานก็ช่วยศาสนาได้ แม้เราไม่ได้บวชเราก็ช่วยได้ ช่วยกันกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวว่าจะต้องผ่านการบวชกันอย่างน้อยๆในช่วงเข้าพรรษา3 เดือน เจ้าของบริษัทห้างร้านก็ช่วยได้กำหนดคุณสมบัติของพนักงานของตนให้ชัดเจน ในส่วนราชการนี้ก็ช่วยได้กำหนดให้มันชัดเจนไปเลยว่าผู้ที่จะเข้ารับราชการต้องผ่านการบวชกันอย่างน้อย3 เดือนในช่วงเข้าพรรษาเอาให้มันจริงๆจังๆสักทีหนึ่งชะไหนเลยอยู่คนมันจะไม่บวชกัน ไม่มีใครหรอกโยมที่จะบวชเพราะศรัทธาแล้วเดินเข้ามาบวช นะโยมนะเพราะเรามันกิเลสหนากันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องผลักดันเขาด้วยวิธีการต่างๆแต่พอบวชเข้ามาแล้วต่างหากโยมมันจึงอยู่ได้ เหมือนอาตมานะโยมไม่ได้คิดว่าจะบวชอยู่ถึง20 กว่าปี แต่พอผ่านการบวชมาเท่านั้นเองจึงรู้ว่าเส้นทางชีวิตที่เราต้องการคือทางของผู้บวชอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันลูกหลานพวกเราในมองเผินๆดูไม่ออกว่าเขาจะอยู่อย่างเป็นนักบวชได้นานแค่ไหน แต่พอบวชเข้ามาแล้วต่างหากบุญบารมีมันจะเปิดช่องให้ ถ้ามีบุญมีวาสนาบารมีแล้วเนี่ยมันจะส่งให้อยู่ทางร่มผ้ากาสาวพัสไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องขอฝากโยมทั้งหลายว่านี่คือหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธที่จะต้องช่วยกัน อย่าคิดว่าการดูแลศาสนาเป็นเรื่องของพระเรื่องของชี เราผู้เป็นปุถุชนฆราวาสที่สำคัญที่สุด ปลูกฝังศรัทธาทุกคนให้มั่นคงเข้าให้ถึงแก่นของศาสนาแล้วช่วยกันรักษาศาสนาของเราไว้ให้ดี เอาละวันนี้ก็ฝากเรื่องของศาสนาเอาไว้เป็นปกิณกธรรม ต่อไปจะนำโยมทั้งหลายกลับมาศึกษาเขาคิชฌกูฏ ที่เรามาเขาคิชฌกูฏเรามาเพื่ออะไรและตรงไหนคือหัวใจของเขาคิชฌกูฏ ปีที่แล้วนิยมอาตมาภาพเล่าถึงประวัติตั้งแต่ต้นพบรอยพระพุทธบาทเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ปีนี้จะขอตัด ขั้นตอนเอาเฉพาะเรื่องสถานที่ กรอบปูนที่อยู่ด้านซ้ายมืออาตมาภาพที่โยมเอาดอกดาวเรืองมาวางไว้เยอะแยะไปหมด ที่มีความกว้าง2 เมตรยาวสักประมาณ3 เมตร ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบาทเบื้องขวา ปลายพระบาทอยู่ทางด้านลาดต่ำส้นพระบาทอยู่ด้านบน รอยพระบาทแห่งนี้มีการพบและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมมาแล้ว158 ปีด้วยกัน ส่วนกรอบปูนเล็กๆที่อยู่ด้านขวามือนี้เป็นรอยพระบาทจำลองแม่ชีปลั่งสร้างเอาไว้50 กว่าปีที่ผ่านมา ส่วนหินก้อนใหญ่ๆที่อยู่ด้านซ้ายมือที่มีความโดดเด่น ตรงนี้ก็เรียกบาทอธิษฐานของพระพุทธเจ้า คนโบราณมีความเชื่อว่าหินก้อนนี้ลอยได้ ทำไมก็ถึงเชื่ออย่างนั้นอยู่ เขาก็สงสัยเหมือนพวกเราและชอบก้มดูกัน แต่คนปัจจุบันก้มดูสองแบบนะโยมนะแต่ก้มดูเลขกับก้มดูความสงสัยของหิน บางคนนึกว่าจะสงสัยหินเปล่าแล้วก้มส่องกระจกกันอยู่นะ คนโบราณเนี่ยเขาสงสัยเขาดูแล้วมันก็เหมือนกับมันไม่ติดกันเลยดูรอบๆเขาก็เลยอธิษฐาน นะคนมีบุญบารมีซะหน่อยนี่จับสายสิญจน์คนละด้านแล้วก็ดึงลอดออกมาอีกด้านหนึ่งได้เขาก็เลยเชื่อกันว่าหินก้อนนี้ลอยได้ พระเดชพระคุณท่านพ่ออธิบายไว้ว่าเวลาขึ้นเขาคิชฌกูฏเนี่ยมาปิดทองรอยพระบาทเสร็จแล้วให้ไปปิดทองที่ลูกบาศก์แล้วอธิษฐานทิ้งทุกข์ นะทุกกายทุกใจอะไรที่เรามีอยู่นั้นทิ้งให้หมด เป็นเคล็ด คือทำให้จิตเรานะว่างจากทุกข์ซะก่อน ถ้าจิตเราไม่ว่างจากทุกข์เราจะเอาความสุขใส่ได้ยังไงเพราะทุกข์มันเต็มจิตใจของเรา ท่านเลยบอกว่าไปทิ้งทุกข์ซะก่อน พอทิ้งทุกข์แก่จิตใจมันว่างจากทุกข์แล้วจงนำความสุข สำเร็จทรัพย์ลาภอะไรก็ตามกลับไปกัน นะนี่เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งของการมาตรงนี้ ฟังรู้เกี่ยวกับพระพรหมน้ำมนต์ที่เห็นเป็นรัศมีของการปิดทองเป็นวงกว้างด้านใต้เพิงหินก้อนใหญ่ ตอนนั้นก็มีความเชื่อว่าเป็นฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า นะโบราณเขากล่าวว่าใครอยากให้ มือของเราทำมาหากินคล่องๆไปปิดทองและเอามือแตะอธิษฐานขอพรกันฝั่งนู้น แล้วก็จะมีกรอบหินเล็กๆอยู่อีก3จุดนะ แนวลาดต่ำข้างในกรอบนั้นจะมีหินลื่นๆดำๆอยู่ข้างล่างนะโยมนะใครที่นั่งอยู่แถวๆแนวลาดต่ำจะเห็นเป็นกรอบปูนสี่เหลี่ยมข้างในนะถ้าหากว่าเราเปิดดอกไม้ดูเราจะเห็นหินลื่นๆดำๆเกือบแดง โบราณก็มีความเชื่อว่านั้นเปรียบเสมือนเป็นหยาดพระโลหิตของพระพุทธเจ้า กล่าวถึงพระเทวทัตกลิ้งหินลงมาจากเขาคิชฌกูฏหวังที่จะลอบทำร้ายพระพุทธเจ้าแต่ด้วยบารมีของพระองค์หินนั้นก็แตกกระจัดกระจาย ที่สุดมีเศษหินบางส่วนกระเด็นลงมาโดนหลังพระบาทจนเป็นรอยช้ำโบราณก็กล่าวว่านั้นเปรียบเสมือนเป็นแผลของพระองค์ก็จะปิดทองอธิษฐานมันรักษาแผล อานิสงส์ตรงนี้จะทำให้หายโรคหายภัย หายจากการเจ็บป่วย นี่ก็เป็นสถานที่โดยสังเขปตรงจุดนี้ ส่วนด้านใต้ที่เรานั่งลงไปนี่ยังเป็นถ้ำปู่ฤาษี นะบางคนมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างล่างเราจริงๆเป็นถ้ำนะถ้ำปู่ฤาษีนั่นนะจะมีสถานที่หลักๆก็คือบ่อ มีบ่อชุบกาย นะสมัยก่อนก็บอกว่าลูกแรกเนี่ยก็เอาไว้ชุบเพื่อชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์บ่อที่สองเอาไว้ชุบเพื่อให้หายโรคหายภัย นะเดี๋ยวนี้ก็ไปชุบกันเหมือนกันโยมบางคนก็ไปโปรยสมบัติก็แล้วแต่ความเชื่อ แต่ว่าตรงนั้นเป็นที่ สถิตอยู่ของปู่ฤาษีเยอะแยะไปหมด นะเพราะนั้นคนที่เข้ามาโดยเฉพาะเขาเรียนศิลป์เรียนศาสตร์อะไรก็ตามที่มีพ่อแก่นี่ก็จะไปไหว้กันไปขอพรกัน แล้วก็น่ามหัศจรรย์นะโยมนะพิธีบวงสรวง พ่อปู่มาก่อนมาปุ๊บก็เริ่มเป่าหัว นะจะเดินทั่วไปหมดไปโปรดลูกโปรดหลานก็เป็นบรรยากาศหนึ่ง นะใครที่เคยมาในช่วงของการประกอบพิธีเนี่ยจะเห็นดี สิ่งเหล่านี้โยมเป็นสถานที่โดยรวมแถวนี้ ต่อไปเราจะมาพูดกันถึงว่ามาเขาคิชฌกูฏมาอย่างไรแล้วได้บุญเยอะๆกัน ส่วนมากเวลาเราขึ้นเขาคิชฌกูฏเราจะได้รับคำบอกกล่าวเหมือนกันก็คือ มาเขาคิชฌกูฏเถอะมาที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะใครมาขออะไรก็สำเร็จ จิตเราก็เลยมุ่งมาเพื่อขออันนี้ประการหนึ่ง บางคนขึ้นมาแล้วอุ้ยธรรมชาติสวยงามมาสวยงามนะคนก็เลยจ้องตั้งใจจะขึ้นมาดู ผิดประเด็นทั้งหมดอยู่ เพราะฉะนั้นใครอยากได้บุญต้องตั้งเจตนาให้ตรง ตั้งต้นว่าเราจะขึ้นมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทต้องทำจิตให้ตรงอย่างนั้น เพราะกันนี้เวลาชักชวนใครมาเขาคิชฌกูฏอย่าไปชวนเขาว่ามาเที่ยว ถ้าชวนมาเที่ยวเนี่ยเขามาก็จริงแต่เราไม่ได้อานิสงส์ นะข้ามภพข้ามชาติเราจะได้แค่ความรื่นเริงบันเทิงใจ แต่ถ้าเราไปชวนเขาขึ้นมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วเขามาด้วยการชักชวนนั้น เราจะได้อานิสงส์ข้ามภพข้ามชาติคนที่เราชักชวนมาจะเกิดเป็นคู่มิตรคู่บารมีร่วมกันทุกภพทุกชาติไปจะหนุนเกื้อกูลกันทุกภพทุกชาติไป พร้อมกันนี้โยมบุคคลใดมาพบเห็นรอยพระพุทธบาทแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธาน้อมกราบไหว้ ด้วยเครื่องสักการะนานาประการ ย่อมเข้าถึงความสำเร็จสมดังปรารถนา จะเกิดภพใดชาติใดจะเกิดในตระกูลที่สูงศักดิ์เป็นเจ้าคนนายคนทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน พร้อมกันนี้บัณฑิตโบราณยังกล่าวไว้ว่าใครสามารถพิชิตการมากราบไหว้ รอยพระพุทธบาทแห่งนี้ได้ถึง9 ครั้ง มีอานิสงส์เทียบเท่ากับเหมือนเราได้เจอพระพุทธเจ้าจริงๆเขาปรารถนากันนะโยมการเจอพระพุทธเจ้าถ้าเจอแล้วรู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าเราขอพร พระพุทธเจ้าทรงรับว่าเอวังโหตุท่านจงเป็นเช่นนั้นเถิด แสดงว่าเราสำเร็จสมปรารถนา 100% นะโยมนะตรงนี้ก็จึงกล่าวว่าใครมาถึง9 ครั้งได้ในชีวิตนี้ขออะไรก็สำเร็จ แม้ปรารถนาที่จะให้เกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตจงอธิษฐานเอาเถิดจะสมปรารถนานั้น เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องตั้งเจตนาให้ตรง อีกประการหนึ่งโยมเครื่องสักการะอันนี้ก็สำคัญ โยมทั้งหลายเวลาขึ้นมาเขาคิชฌกูฏพอลงรถที่ลานพระศิวลีก็เห็นทุกคนมีดอกไม้คนละ1 ถุง เราก็จะเริ่มไหว้กันนะไหว้พระศิวลีไหว้พระแม่ธรณีแล้วก็ขึ้นมาอีกหน่อยก็ไหว้ พระนอนพระอินทร์นั่นนะแล้วก็จะมาไหว้พระมาลัย เลยขึ้นมาก็จะเริ่มไหว้แถวแถวเนินพระเมตตา พอเลยขึ้นมาจริงๆไม่รู้จะไหว้อะไรก็เริ่มไหว้ต้นไม้ไหว้ก้อนหินไหว้ทางบางคนก็ไหว้ราวบันได เดินหวานมาก็ยังตัวเองเป็นนางฟ้าว่างั้นเถอะ หวานขึ้นมาเรื่อยที่จริงๆนะโยมที่หวานกันนะเพราะอะไรเพราะเห็นคนข้างหน้าเขาทำเราก็ทำด้วย เมื่อสมัยก่อนนะโยมนะ แม้แต่ท่อ PVC ที่เป็นราวบันได มันมีรูอยู่คนก็ไม่รู้จะไปไหว้อะไรก็เอาดอกไม้วางธูปปักพวกเดินตามหลังเอาเขาปักฉันก็ไหว้ด้วย ผ่านไปชั่วโมงนึงได้เรื่องโยมดอกไม้ท่วมหัวบันไดไปแล้ว คือชอบทำตามๆกันโดยไม่ได้สังเกตว่าไอ้ที่เราไหว้อยู่นะมันมีสาระอะไรหรือเปล่า ไอ้เรื่องไหว้เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศหนึ่งอยู่มันก็เป็นความตื่นตาตื่นใจเห็นดอกไม้สองข้างทางเต็มไปหมดแต่เจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดมาถามอาตมาว่ายังไงโยมรู้ไหม เดี๋ยวนี้ก็มีประเพณีไหว้ทางเลยเหรออาจารย์วะนะ ฉันนี่เก็บทุกวันเก็บไม่หวาดไม่ไหวถ้าไม่เก็บมันจะเน่าอยู่ต้องเก็บทุกวันไอ้ที่เห็นเนี่ยมันคือดอกไม้ใหม่วันต่อวัน นะยิ่งก็วันเสาร์วันอาทิตย์นี่พอคุณเนี่ยสองข้างทางมูลท่วมหัวเลยกันแล้วกัน ไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่โยมพอโยมมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่มีอะไรจะไหว้เนี่ย ตรงนี้สำคัญ ไหว้จะเกลี้ยงเลยมันมือไหว้มาเรื่อยพอมาถึงตรงนี้เข้ามาถึงลานบาตรเขาบอกให้เตรียมเครื่องสักการะล้วงใหญ่เนี่ยเอาหมดแล้วหมด เหลือดอกไม้อยู่เดียวดอกเดียวแล้วก็ทำอะไรได้อยู่มันออกไม่ได้ไหว้ก็ไหว้ไปตามนั้นเหลือดอกดาวเรืองดอกเดียว มาตั้งไกลตั้งใจจะมาไหว้พอมาถึงตรงนี้หมดของที่จะไหว้ซะแล้ว เพราะเราไม่ค่อยเข้าใจโยมจริงๆโบราณเขาแยกมานะโยมก็ไม่ไหว้ปนกับที่อื่นดอกไม้ที่จะมาไหว้รอยพระบาท เมื่อเราตักบาตรพระเนี่ยเราจะต้องแยกอาหารออกก่อนไม่ตักรวมกับที่เรากิน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันต้องประณีต หลวงพ่อเลยให้เจ้าหน้าที่ร้อยพวงมาลัยเอาไว้เยอะเลยเพราะอะไรเพราะอยากให้โยมได้ของประณีตไหว้รอยพระบาท ใครก็ตามโยมถือปฏิบัตินำดอกไม้ดอกดาวเรืองหรืออะไรก็ตามที่เป็นดอกไม้ จัดใส่พานก็ดีจัดเป็นผู้ไม่สวยงามก็ดีหรือร้อยเป็นพวงมาลัยก็ตาม มาไหว้รอยพระพุทธบาท เราจะได้อานิสงส์ก็คือเป็นคนรูปงาม นะโยมนะแต่ชาตินี้แก้ไม่ได้แล้วนะต้องรอชาติต่อไป ชาตินี้แสดงว่าเมื่อชาติที่แล้วก็เล่นดอกดาวเรืองมาดอกเดียวเหมือนกัน มันก็เลยกลมๆกันทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นอยากได้อานิสงส์เป็นคนรูปงาม ช่วยกันจัดเตรียมของสักการะให้สม ให้สวยงามที่สุดว่างั้นและเราจะได้อานิสงส์เป็นคนรูปงาม บุคคลใดนำธูปโยมมาบูชารอยพระพุทธบาทบุคคลนั้นจะได้รับอานิสงส์ก็คือการเป็นคนมีชื่อเสียงกระจรกระจายไป บุคคลใดนำเทียนมา